สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะพบกับแอมมีซีจัดจ้านค่ะวันนี้แอบก็จะมาเล่นเกมยันดาเระนะคะ
ข้อหาเรื่องนี้ตามนี้ก่อนเลยนะฮะอย่างที่เป็นจริงเนี่ย เขายังมีโอกาสลาศาลเพื่อขอบรรเทาโทษได้ใช่ไหม ใช่ครับ เพราะเขาเตรียมการเสร็จหมดแล้ว
เฮ้ยหัวม่วงนี่นะ อุ๊ยตาย
นะครับขอบคุณทุกท่านครับวันนี้ขอบคุณครับ
<laughs>
กระบวนการทางกฎหมายและศาลจะเป็นผู้ตัดสิน
ถึงวันละ
ความเป็นธรรมกับเรื่องทั้งหมดในเรื่องนี้
<laughs>
ขึ้นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนป่วยหรือไม่ป่วยเรากำลังรอโรงพยาบาลราชบุรีจะตอบคำถามคนไทยทั้งประเทศทุกคนมีสิทธิ์คิดต่างทุกคนมีสิทธิ์เห็นต่างแต่ทุกความคิดต่างเราจะคุยกันเพื่อ
นี่นี่
เพราะนี่คือ
ยายหัวม่วง สวัสดีจ้ะยายหัวม่วง อ๋อฉันว่าเธอน่ะคงไม่มีปัญญาหรอกนะสวัสดีจ้ะยายหัวม่วง ขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยว ตอนนี้ของแอมมันค้างนะ ตอนนี้เขาจะเริ่มเข้ามั่วเลยนะคะตอนนี้ สวัสดีจ้ะยายหัวฟ้า ที่จะถึงวันตายของเธอแล้วนะ วันตายอะไรเหรอ วันที่เธอจะตายไปพร้อมๆกันไงล่ะ เธออย่ามัวแต่วิ่งหนีนะ อย่าวิ่งหนีนะ เกมนี้ดูสนุกมากๆเลยนะคะ เราสามารถ อืม กดออกนี่นะคะ กดลอกศพได้ แถมยังมีหลุมฝังศพเหมือนจริงมากเลยค่ะ แถมโหลดเกมฟรีด้วยนะคะ หุยหุยหุย ฉันสนใจอันนี้มากกว่านะ ฉันว่าเธอคงจะเห็นมันนะ ผู้ชายคนไหนบ้างที่ไม่สนใจกางเกงในของผู้สาว <laughs> คงไม่มีหรอกนะ เราจะเอาศพไปฝัง
สามารถจับพฤติกรรมของสองคนร้ายเอาไว้ได้ จุดแรกก็เป็นห้องละหมาดชั้นหนึ่งของสุภาพสตรี นี่แหละครับคนร้ายมาแล้วครับย่องมาอย่างเนียนๆเข้าไปบริเวณเสาด้านหลังของห้องละหมาดในขณะที่สุภาพสตรีก็กำลังละหมาดอยู่ แล้วก็หยิบเอากระเป๋าถือไปสามใบ แล้วก็จากไป ส่วนจุดที่สองครับคนร้ายอีกหนึ่งคนก็มาที่บริเวณด้านหลังของห้องละหมาดสุภาพบุรุษ
ฉันคิดว่าเธอคงไม่ได้มาเห็นกับฉันอีกนะ
ก็ย่องเข้าไปหยิบกระเป๋าอีกสามใบครับแล้วก็วิ่งออกมาแล้วทั้งสองคนก็ร่วมกันลื้อค้นกระเป๋าบริเวณชั้นสองของมัสยิด
เราควรที่จะทำศพให้
แล้วก็ทิ้งกระเป๋าไว้ให้เจ้าของได้ดูต่างหน้า
มันออกมาหน่อยนะคะเพราะว่าเวลาเราวางแขนศพแขนศพมันจะโผล่ออกมา
เมื่อประชาชนที่มาประกอบพิธีละหมาดทราบข่าวครับก็ต่างดู ให้องค์อัลเลาะห์ลงโทษ และผู้ที่เสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจสภ.
ฉันจะฝังศพเธอ
เมืองนราธิวาสแล้วล่ะครับ
<laughs>
ก็เตรียมรับกรรมไปได้เลยนะครับ
โอ้ไม่ ไม่มีการละ มันจะมีคนเห็นศพนะสิ ฉันให้เธอเห็นไม่ได้ เธอเธออย่าเพิ่งไปนะ อะไรอีกล่ะ เธอเห็นนั้นไหม ศพ ขออภัยด้วยเสียงรบกวนด้วยนะคะ เออมันน่ากลัวจังเลย ไปดีกว่าไปดีกว่า เคยทำแบบนี้นะ อืม เตะศพ โอ้คุณครูคะคุณครูเห็นพี่ไหมคะคุณครู น่ากลัวมากเลยค่ะคุณครู ฉันน่ะอยากจะฆ่าพวกแกนานแล้วนะ หนึ่งคน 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 ปล่อยศพ ฉันน่ะ อยากจะฆ่าเธอนะ ฉันจะฆ่าให้หมดโรงเรียน ฉันไม่ฆ่าครู ครูไม่แย่งรุ่นพี่ฉันหรอกเธออาจจะแย่ง <laughs> ก็แล้วแต่เธอเลยนะ ฉันจะฆ่าเธอ คุณครูคะน่ากลัวมากเลยค่ะ น่ากลัวมาก อ่าฉันอยากจะวาง เนี่ย ฉันอยากจะเอาศพเธอไปให้รุ่นพี่นะ อืม
ที่ร้านข้าวแกงป้าคิมตั้งอยู่ถนนราชอุทิศเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเขาก็เปิดขายข้าวแกงแบบเพียงพอราคาถูกและก็เป็นข้าวแกงแบบตักกินเองไม่อั้นเลยครับ เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนทุกวันนี้ก็มีประชาชนไปใช้บริการจำนวนมาก ทั้งกินที่ร้านและก็ซื้อใส่ถุงกลับไปกินที่บ้าน
รุ่นพี่ก็ อาจจะอยู่
แต่คุณก็บอกนะครับว่าร้านข้าวแกงที่นี่ขายจานละยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
ตรง
จะตักข้าวมากแค่ไหนก็ได้และจะตักแกงกี่จานก็ได้
สระว่ายน้ำก็ได้นะคะเพราะว่าปกติเห็นรุ่นพี่ที่สระว่ายน้ำ
ส่วนแกงถุงก็ราคาเพียงถุงละสิบห้าบาทขนมหวานถุงละห้าบาท
อืมอืม
สำหรับการขายข้าวแกงแบบพอเพียงนี้ครับป้าคิมก็บอกว่าได้ยึด ราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวทางในการประกอบวิชาชีพ หากินแบบพอเพียงไม่หากำไรเกินควร และร้านนี้ครับ นอกจากจะราคาถูกแล้วรสชาติยังอร่อยคุ้มค่าด้วยครับ สำหรับคุณป้าท่านนี้นะครับ ก็ขายข้าวแกงในราคา ยี่สิบห้า บาท มานานถึง สิบหก ปีแล้วนะครับคุณผู้ชม นอกจากจะเหมาะสำหรับเศรษฐกิจแล้ว ด้วยนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะทานได้ครับ โอ้โห โอ้โห เสียงจิ้งหรีดระงมเลยเนี่ย มาจากไหนเสียง ครับ โอ้คุณเลี้ยงจิ้งหรีดเหรอครับ ใช่แล้วค่ะ นี่อันนี้จิ้งหรีดอันนั้นแมงสดิ้ง โอ้ยสดิ้งสดิ้งแบบไหนอ่ะ
ฉันจะพาเธอไปที่
โอ้โห
ฉันอยากจะวางเธอไว้ตรงนี้ก่อน ท่านพี่ขา โอ้ย แอบรัก สวัสดีจ้ะ คือหนูอยากจะจูบรุ่นพี่นะคะ ขอจูบหน่อยนะคะ พี่ บอกรักหัวใจรุ่นพี่เยอะๆ เออเธอคิดยังไง เธอคิดว่าฉันรักเธอเหรอ ยอมแพ้ ค่ะ แล้วก็เกมนี้เรา ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อันนี้ Play Store เราจะพาไปดูการโหลดเกมนี้นะคะ Play Store
ดีครับดีครับเลี้ยงง่ายขายคล่องนะครับ ใช่แล้วค่ะ บอกเลยครับเศรษฐกิจแบบนี้ใครหาอาชีพเสริมก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้ครับ
นี่ค่ะ
สักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาชมข่าวสด
เกมนี้ด้วยนะคะ
นี่ไง เฮกันทั้งประเทศไง สี่ชั่วโมง เฮกันทั้งประเทศไง เฮทั้งประเทศรัฐบาลแจกของขวัญปีใหม่ สามพัน บาท ทุกคนมีสิทธิ์ได้แบบนี้ รีบไปรับด่วน ได้ เฮทั้งประเทศรัฐบาล
วันนี้แอมก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายนะคะ